ก็แบบมีวันหนึ่งว่างใช่ไหมก็โทรหาเพื่อน เออเออแกวันนี้ว่างไหมไปแบบไปเที่ยวกันอะไรอย่างเงี้ยหาไปไหนไปไปกาญ ก็วันนั้นก็ขับไปกาญเลย
แล้วไปถึงแล้วไปทำอะไรอ่ะ
ไปทำอะไรที่กาญ
ก็ไปนั่งเอามือแช่เอาเท้าแช่น้ำตก เดินขึ้นไปชั้นสามเลยนะอืมแล้วก็แช่เท้าแช่น้ำตกนั่งนั่งอยู่ประมาณชั่วโมงนึงก็กลับแหละ
อ่า แค่นี้เลย
แค่นี้เลย
ออกแบบบอกว่าแบบเวลาปกติว่างๆเงี้ยข่าวสารพวกก็ไม่ค่อยได้ดู
อืม
อืม
ไม่ค่อยได้อัปเดตแล้วว่างเธอทำอะไรวะ
ไม่ได้อัปเดต ชอบขับรถ
อุ้ยเหมือนกันชอบ
จริงเหรอไปไหนไป
ฉันด้วย
มาก
ไหน
I love การขับรถฉันคือนานาลาบินา
ฉัน
ใช่
อืม
ฉันเลยฉันชอบขับรถฉันแบบขับให้น้ำมันหมดอะให้มันหมดเลยแล้วค่อย
สุด
อุ้ยเขารวยมากเลย
ว่ากัน
<laughs> ไม่หมด
<laughs> ไม่ได้มันมันกลับบ้านมันก็เบื่อมันรู้สึกว่านั่ง
รถติด
ๆ
สบาย
อ่า
อืม
ของเรามันสบายอะไรเงี้ยทำไมถึงชอบขับรถอ่ะ
ฉันชอบขับรถ
รู้สึกว่ามันแบบปล่อยกายปล่อยใจไปกับธรรมชาติข้างทาง
เนาะมันเหมือน safe zone เราเนาะใช่
ใช
จริง
ไหม่
เธอขับไปไหนมั้งเธอขับไปไหนไกลๆมั้งอะ
เออ
ก็แบบมีวันหนึ่งว่างใช่ไหมก็โทรหาเพื่อน เออเออแกวันนี้ว่างไหมไปแบบไปเที่ยวกันอะไรอย่างเงี้ยหาไปไหนไปไปกาญ
อืม
ก็วันนั้นก็ขับไปกาญเลย
แล้วไปถึงแล้วไปทำอะไรอ่ะ
ไปทำอะไรที่กาญ
ก็ไปนั่งเอามือแช่เอาเท้าแช่น้ำตก เดินขึ้นไปชั้นสามเลยนะอืมแล้วก็แช่เท้าแช่น้ำตกนั่งนั่งอยู่ประมาณชั่วโมงนึงก็กลับแหละ
อ่า แค่นี้เลย
แค่นี้เลย แค่นี้เลย
ไม่ได้มีแผนว่าแบบว่าเช้าจะต้องทำอย่างนี้
ไม่มี
เย็นไปคาเฟ่
อืมไม่มีไม่มี
ทำไม จุดประสงค์ไม่ได้อยู่ที่น้ำตกหรืออะไรไงแค่อยากขับรถ
ขับรถ
ชอบ
ไม่เป็นแก๊ปอ่ะ
มันมัน
เคยไปได้เพื่อนอยู่ช่วงนึง
อ๋อไม่เคยด้วย
ทำไมนะ
คือแบบเพื่อนแบบเออมารับหน่อยมารับไปรับรับได้ไปรับไปส่งไปส่งได้
เออเออ
ทำตัวเป็นหนึ่งแกร็บอย่างเงี้ยเหรอเออ
ไปหนึ่งแกร็บอืมเพื่อนเรียกว่าแกร็บแบบ
แล้วเราเคย แก๊ปแบบ
แบบ
<laughs> อ๋อแก๊ปแบบ
แคบแบบ
แกร็บแกเป็นแกร็บแบบ
แกร็บแบบอ๋อ
อ่า
เคยมีแบบสักตอนกลางกลางคืนกลางคืนแล้วใส่สูทสีสีฟ้าฟ้าป่ะเป็นยูนิงไอไดป่ะ
เขียว อยู่ดิ้งปะเอองั้นเธอเดี๋ยวฉันฉันโทรหาเธอเลยไหมวันไหนฉันเมาอ่ะ
มันมันหายากอะลองลงไปแถวแถวว่า
เออ
มันแพงมันแพง
ลาดพร้าว ใช่เออ
มันเรียกแล้วมันเรียกกระทันหันไม่ค่อยได้ไงคิวมันเยอะ
ถ้าชอบขับมากอะนะ
เออไม่แต่ไอตอนที่เธอไปอ่ะฉันเข้าใจว่าเป็นความชอบของเธอขับรถไปการ
อืม
ปีนขึ้นไปเอาเท้าเอามือแช่น้ำแล้วกลับอ่ะเธอ
อืม
enjoy แหละแต่เพื่อนที่เธอบังคับไปด้วยอ่ะ
เขาก็โอเคอะเออไม่เคยถาม
แล้วอยู่บนรถทำอะไรกันวะ
คุยฟังเพลงร้องเพลงบนรถแบบแหกปากคุยอะไรเงี้ย
อ๋อหรอมันเป็น feel ใช่ไหม
เออ
มันเป็น feel เราปล่อยใจฝันมาก
feel มันมา
เออ
เออแบบไหนไปเจอเรื่องอะไรมาบ้างอะไรเงี้ยช่วงนี้
เออ
เออ
เป็นยังไงอัปเดตกันบนรถระหว่างทาง
อ๋อ mental health การสาน
อ่า
อืม
สานความสัมพันธ์ให้มันเพิ่มขึ้นตรงนั้น ระหว่างทาง
ใช่ค่ะเพราะว่าไปไหนไม่ได้ไงก็จะแบบอยู่แค่บนรถ
girl talk หนึ่ง อืม
เปิดกระจกเปิดกระจกแล้วเอาหน้ายื่นมา
ไม่มี
ไม่ทำหรอ
ไม่ทำ
เพื่อนทำไหม
เพื่อนก็ไม่ทำ
หรอไม่ไม่เคยเปิดกระจกแล้วแบบ เอาหน้ายื่นเหรอให้ให้เร็วมันตีปาก
เอาปาก ไม่เคยเหรอ
โอ
แต่ว่าเค้ยแค่แบบเปิดกระจกเอามือออกไปเงี้ยเคย
อื ม
แล้วไม่เอา
ยายแค่เอามือออกไปแล้วขับเร็วๆอ่ะมือเป็นอย่างนี้เลยนะ
มือมันเป็นไงมันเป็น
มันไม่ใช่แบบมันไม่
กะกะน้ำหนักไม่ถูกอ่ะพอก่อนปุ๊บ
อ้าว ตีหัวกันแล้วกินข้าวบนรถไหมกินข้าวบนรถไหม
เราเราโตบนรถ
อ๋อเหรอ
อ๋อเหรอใช้ช้อนซ้ำปะใช้ช้อนซ้ำใช้ช้อนพลาสติกซ้ำมะ
เราเป็นคนเรา ไม่ซ้ำอ่ะไม้ช้อนช้อนตันเลด
อ๋อเหรออุ้ยแล้วบนรถพกช้อนสเตนเลสเลยเหรอ
อ๋อเหรอ
ก็เป็นข้าวกล่องไงกินข้าวบนรถตอนเช้าเด็กๆนักเรียนนักเรียนไทยตื่นเช้าไงคลาสเข้าเช้า
อ๋อ
แล้วก็เลยต้องมีช้อนสแตนเลสอะ standby ไว้บนรถ
ใช่เป็นข้าวกล่อง
เอาตอนกินอะเข้าใจแต่ตอนล้างอะล้างน้ำเปล่าหรือว่าทำยังไง
เคย
ก็ล้างก็ล้างปกติก็ล้างแบบล้างไอ้นี่เลยอะไรนะ ล้างน้ำยาล้างจานเลย
บนรถด้วยเหรอ บนรถด้วยเหรอ
มึงบอกนะอย่าล้างจานมา
เราก็ พกไว้บนรถแต่เราเอาไปล้างข้างล่าง
เพราะว่า อ๋อ
อ่า
คนละพกน้ำยาล้างจานไว้บนรถเหรอ
โอ้
อุ้ยม้าหนูเป็นแบบกระเป๋าโดเรมอนเลย
เหรอ
อ๋อมีทุกอย่าง
มีทุกอย่าง
เธอเคยยกช้อนแล้วก็อยู่ๆช้อนมันถึงปากโดยที่ยังไม่นี่ปะ
มันกระเด้ง
อ๋อไอ้เหี้ยอ๋อไอ้เหี้ยช้อนมาถึงเร็ว
กระเด้ง
อ๋อที่โตบนรถเออเด็กโตบน
ไม่ได้นัดหมายโตบนรถโตบนรถ
เออเอาเป็นคนชอบเป็นคนชอบขับรถแล้วเป็นคนชอบ adventure ด้วย
เออ
ใช่เป็นคนชอบทำกิจกรรม
ว่างๆนี่ไหนๆก็คือเออเห็นอย่างเงี้ยเป็นคนเป็นคนแบบบูเป็นคนลุย
มีคนหาว่าสมาธิสั้นด้วยนะ
เออ
เพราะว่า
เพราะว่าทำอะไรตลอดเวลา
อ๋อ
แบบยุกยิกยุกยิกยุกยิกอย่างเงี้ยเหรอ
ตลอดเวลาของเราคืออะไรทำอะไรบ้าง
เป็นแบบหมายถึงว่าแบบว่างก็แบบไปพายซับไปแบบ
อืม
ออกต่างจังหวัดอะไรเงี้ยแบบหาหากิจกรรมทำตลอด
อืม
อ๋อ
อ่า enjoy enjoy ก็เป็นแบบเป็นอีกมุมหนึ่งของออกแบบที่หลายคนไม่รู้
อืม ใช่แต่เขาบอกว่าเธออ๋อเวลาเธอไปเที่ยวเนี่ยห้ามนัดล่วงหน้า
ถ้ามาล่วงหน้า
ล่มตลอด
พี่ล่มปะเวลานัดเพื่อนล่วงหน้า
ล่มกูล่ม
อะไรนะ
เออ
ใช่ไหมล่มล่มมากแล้วล่มเพราะใครเพราะ
ด้วยหนึ่ง
เพราะ
เรา
อ่ะ ตลอดเลยมึง
โทษโทษโทษงาน
งานแทรกว่ะ งานแทรกว่ะ
เพื่อนก็สำคัญนะแต่เงินต้องกินข้าวอ่ะ
อืมแต่ว่าเออเข้าใจไหม เออหย่ำปูมันไม่ได้มาฟรีเนาะเข้าใจว่าเออ
เออมันก็ต้องซื้ออ่ะ
เออจนเพื่อนชินไปแล้ว
เพื่อนชินแล้วเพื่อนชินบอกว่า
อืม
ออกแบบ ที่หลังไม่ต้องโทรมานัด
เฮ้ยคือดราม่าเลย
<laughs>
ดราม่าแต่ว่าแต่ว่าก็น่ารักเพื่อนน่ารักเพื่อนเข้าใจไง
ล่ะเออ
เออ
เออถ้านัดก็คือแบบวันนี้ว่างไหมโทรมาเลยไม่ต้องแบบวันนี้วันนี้นัด
อ่า
เออ
ไม่เอา
เออต้องปรับปรับจริงๆเออเออ
ต้องปุบปับใช่ไหม
ถึงขั้นเขาไปชวนกันเองยังแล้วแบบไม่ชวนเราอ่ะอันนั้นถึงขั้นนั้น
อาจจะมีกลุ่มแยกไปแล้วตอนนี้แล้วแบบไม่รู้ตัว
เฮ้ ย
อ่านี่คือเรื่องราวของออกแบบในในมุมที่หลายคนอาจจะไม่รู้
เออ
ค่ะ